ในคลิปวิดีโอนี้ครับ เราจะมาดู unit เก่าที่ได้รับการเล่าขานใหม่ครับผมกับ Commander Cameraman ครับเพื่อนๆ บอกเลยว่า status เห็นทีนี่ตาเหลือกครับผม damage 1.8 ล้านครับ <laughs> damage 1.8 ล้านนะครับผม 799 Robux แบบนี้สิ มันถึงจะเรียกว่าคุ้มนะครับเพื่อนๆ วันก่อนเนี่ยเราเพิ่งรีวิว Engineer ที่มีการปรับใหม่ไป แล้วก็เอาเขาไปใช้งานด้วยนะครับผมปรากฏว่าผู้พัฒนาทำการ buff หลังจากนั้นได้ไม่นานนะครับในตอนที่ผมอัดคลิปนะ ผมก็ทราบข้อมูลแล้วก็อัดวันเดียวกันได้แหละครับผม แต่ประเด็นคือผมแอบหลับขณะตัดคลิป เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยลงช้านิดหนึ่ง เพื่อนๆ จริงๆ อัปเดตเข้ามาเนี่ย damage เขามากกว่านี้อีกนะครับผม อันนี้คือปรับรอบที่ 3 แล้วนะครับเพื่อนๆ รอบที่ 3 เนี่ยคิดว่าน่าจะสมบูรณ์แล้วแหละ ไม่น่าจะมีการปรับเพิ่มนะครับ แต่ทีนี้มันนอกเหนือจาก damage มันมีในเรื่องของ cooldown นะครับ cooldown ที่เพื่อนๆเห็น 20 วิเนี่ย มันน่าจะเป็นในส่วนของ cooldown การ spawn unit ออกมานะครับ เพราะฉะนั้น cooldown ในส่วนของ damage จริงๆ เราต้องไปดูกันภายใน map นะครับ เพราะว่าเดิมทีตัวของเขาเองเนี่ยนอกจากจะ spawn ได้แล้วเขาสามารถทำ damage ได้อีกด้วยนะครับผมในส่วนของอื่นๆ น่าจะเท่าเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัศมีการโจมตี cooldown DPS แล้วก็ HP นะครับผมเหมือนเดิมเนาะมีแค่เพิ่มในส่วนของ damage นะครับก็หวังว่าจะ spawn ออกมาได้ไม่ติด bug นะครับผมเราจะไปกันที่ The Void เลยนะครับ DPS ด้วยนะครับผมเพื่อนๆโทษทีครับผม DPS เดิมทีเนี่ย 40,000 นะครับปรับใหม่มาเป็น 60,000 นะครับผมอ๋อมีการระบุในส่วนของ spawner ด้วยนะครับผมประเภทเห็นไหมผู้พัฒนาทำมานะครับผมแต่ว่าหน้าล็อบบี้น่าจะ bug ผมว่าอันเนี้ยจริงๆมันต้องขึ้นที่หน้าล็อบบี้นะครับผมไม่ใช่ขึ้นเฉพาะแค่ใน map นะครับแล้วก็ cooldown อันนี้น่าจะเป็น cooldown spawn แบบที่บอก เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเกมผมขอวางตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัวฟาร์มเงินอัปเกรดอะไรให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวจะเรียกเขาออกมาใช้งานให้ดูกันนะครับ โอเค มาได้เวลาเรียกเขาออกมาใช้งานนะครับผมเราเรียกออกมาใช้งานตั้งแต่ต้นเลยนะ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเฮ้ยวางไม่ได้วางไม่ได้โอเค วางได้แล้วนะครับผมเมื่อกี้ติด laser green นี่เป็นไง spawn ออกมาได้สมบูรณ์แบบครับผมไม่ติดกันนะ คือตอนแรกที่อัปเดตเข้ามานี่มาเป็นแพ็คคู่ครับผม โอเค อันนี้คอยังชั่วนะครับ เงินที่ใช้ในการอัปเกรดจะเท่าเดิมหรือเปล่าครับผมเพื่อนๆ มาดูกัน จากเลเวล 1 ไปเลเวล 2 ใช้เงินในการอัปเกรด 600 นะครับ จากเลเวล 2 ไปเลเวล 3 2,500 ครับผม หวังว่าเพื่อนๆ จะยังจำเงินที่ใช้ในการอัปเกรดกันได้อยู่ครบนะครับผม โอเค ผมขออัปเกรดตัวฟาร์มเงินก่อนนะ นี่ครับ พอเราอัปเกรดเขาเป็นเลเวล 2 เขาก็จะมีเจ้า Large Cameraman ออกมาแบบนี้นะครับผมถือ M16 เฮ้ย ตอนนี้โอเคแล้ว ผมว่าในส่วนของโมเดล character unit ทุกอย่างน่าจะสมบูรณ์แล้วนะครับผมไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่อง bug อะไรนะครับ เดี๋ยวต้องดูครับว่าถ้าอัปเกรด max แล้วเนี่ยจะมี bug ไหมนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าทับหลังจะไหวหรือเปล่านะ ผมขอเอา auto skip ออกแป๊บหนึ่งนะครับ อัปเกรดเป็นเลเวล 3 มาครับผมมากันเพียบเลย ไหวใช่ไหมผมว่าไหวแหละ <laughs> มั้งนะ ออกมายัง โอ้โห กว่าจะออกมาได้เลเวล3เฮ้ยเลเวล3เอ้ยคอยยังชั่วครับผม ผมว่าไม่ไหวแล้วแหละ ต้องเริ่มใหม่ครับ ผมว่าเรามา Toilet City กันดีกว่า จะได้ดูกันแบบม้วนเดียวจบเลยนะครับ CrystalShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ มาลองดูกันครับเพื่อนๆ นอกจากทำการแก้ไขในส่วนของ bug แล้วก็ทำการ buff status unit แล้วเนี่ย มันมีส่วนไหนเปลี่ยนแปลงไปอีกนะครับผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ มาต่อจากเมื่อสักครู่นี้นะครับผมจากเลเวล2ไปเลเวล3ใช้เงินในการอัปเกรด 2,500 นะครับ ยังไม่มีเส้นรัศมีการโจมตีนะครับผม แต่ว่าเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวล3ไปเลเวล4เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆ เป็นการอัปเกรดแบบก้าวกระโดดเลยนะครับผมใช้เงินเยอะมากนะครับผมเฮ้ย cooldown เขาตรงตาม status ที่หน้าล็อบบี้เลยอะ หรือว่าความจริงแล้ว cooldown เขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมเพื่อนๆ น่าจะใช่แล้วแหละ ผมว่านะ โอเค เดี๋ยวลองอัปเกรดจากเลเวล4ไปเลเวล5ก่อนนะครับ ใช้เงินในการอัปเกรด 20,000 นะครับผม อันนี้คือแอนิเมชันการโจมตีของเขาใช่ไหมเดี๋ยว <laughs> แอนิเมชันการโจมตีเขาแปลกๆนะครับผมเพื่อนๆ เฮ้ย ด้านหลังนี่มีมาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับผม ว้าว ใครครับเนี่ยจำกันได้หรือเปล่าครับผม HP เท่าไหร่เอ่ย HP 75,000 นะครับผม 75,000 หรือว่า 7,500 ผมดูไม่ทันน่ะ เขาวิ่งเร็วมากนะครับเพื่อนๆ เฮ้ย แล้วก็มี Titan Cameraman ด้วย ว้าว นอกจาก Laugh Cameraman นะครับผมมากันเพียบเลยแล้วก็เจ้านี่ครับ <laughs> น่าจะมีครบทุกตัวละมั้งเนี่ย โอเค กลับมาอัปเกรดกันต่อนะครับ จากเลเวล 4 ไปเลเวล 5 นะครับผมใช้เงิน 20,000 และเขาจะ max อยู่ที่เลเวล 5 นะครับเพื่อนๆ character ของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเหมือนเดิมหรือเปล่า รู้สึกว่าโมเดลไม่ใช่สิแอนิเมชันเหมือนจะดูดีกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆ แล้วเมื่อกี้นี่ทำไม จู่ๆ unit ที่เดินมาหายอะ่ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ผมงงแฮะ เดี๋ยวนะผมขอขาย Green Laser Cameraman ทิ้งก่อนกับ Leprechaun นะครับ Leprechaun ก็ขายทิ้งเลยนะครับผม ดูแค่ตัวของเขาตัวเดียวแบบ pure นะครับ damage เนี่ยถูกระบุว่า1.8 ล้านก็จริงนะครับผมแต่ว่าความสามารถการโจมตีจริง ๆ คือ มันเป็นการค่อยๆนับ damage อะเพื่อนๆ ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดีเพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะครับผมแต่ว่า damage จริง ๆ คือมันไม่ใช่1.8 ล้านนะครับ มัน จะบอกยังไงดีล่ะ <laughs> บอกไม่ถูกเลยแฮะ อธิบายยากนะครับผม มันเหมือนกับการค่อยๆสะสม damage ขึ้นไปคล้ายๆกับ Green นะครับผม ในส่วนของ cooldown ก็เช่นกันนะครับผม 30 วิตรงเนี้ย 30 วิเนี่ย มันไม่ได้แบบ30วิโจมตีทีนึงนะ อันนี้อธิบายยากมากนะครับผมเอาเป็นว่าเพื่อนๆลองสังเกตดูก็แล้วกัน มันจะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับผม limit 3 2ใช่ป่ะ limit 2เหมือนเดิมโอเค ผมคิดว่าแต่ผู้พัฒนาเขาจะใจดีนะครับผมทำการเพิ่ม limit ให้เราครับ และเมื่อกี้นี้เพื่อนๆคอยสังเกตดูนะ ในส่วนของ unit ที่เขา spawn ออกมานะครับผมรู้สึกว่ามันหายไม่รู้ว่าหายเพราะอะไรเป็น bug หรือเปล่า หรือไม่เราก็ดูผิดนะครับผม เฮ้ยเนี่ย เห็นไหมเมื่อกี้มันมีตัวที่หายด้วย อันนี้งงแฮะ คือถูกในทางฝั่งของ Toilet stun เหรอ ก็ไม่นะ เนี่ยครับเขาเดินมาโจมตีแล้วจู่ๆก็หายไปอ่ะ อันนี้ผมงงมากทั้งที่ในส่วนของ Toilet เนี่ยยังไม่โดนตัวเขาเลยนะครับ แต่มันเหมือนกับการแลกเลือดกัน คิดว่าน่าจะเป็น bug ของ hitbox นะครับผมเพื่อนๆ อันนี้ผมเดานะ ถ้าไม่ใช่ bug hitbox ก็อาจจะเป็นความสามารถใหม่ของ unit เลยนะครับผมนี่มีพี่ใหญ่ด้วยนะครับผม Titan Cameraman เอา ยังไม่ทันได้โจมตีเลยมั้งเนี่ยเห็นไหม <laughs> อันนี้ไม่รู้อ่ะเพื่อนๆ ในส่วนของ Status HP Unit นะครับผมเพื่อนๆเขาระบุเอาไว้ว่า 900,000 นะครับ แต่ผมลองดูแล้ว ไม่มีตัวไหนถึง 900,000 เลยนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะนับเป็นเซตมากกว่านะครับผมก็คือเซตหนึ่งที่เขา spawn ออกมาแบบเนี้ยนะครับเพื่อนๆ นับในส่วนของ HP Unit ทุกตัวรวมกันแล้วก็น่าจะได้ 900,000 นะครับผมรวมไปถึงรูปแบบการโจมตีจากเท่าที่ผมลองสังเกตดูนะครับผมเวลาเขาโจมตีแล้วเนี่ยตัวของเขาจะหายไปเลยคิดว่าน่าจะเป็นการแลกเลือดแหละ แต่ว่าเป็นการแลกเลือดในรูปแบบใหม่นะครับผมเดิมทีมันจะมีพวก Engineer กับเฮลิคอปเตอร์นะครับก็คือต้องไปชนตัวของ Toilet ตัวของเขาถึงจะหายแต่ unit ตัวนี้ไม่ใช่นะครับผมก็คือยิงเลเซอร์ไปปุ๊บเป็นการแลกเลือดเลยเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นได้นะเมื่อสักครู่นี้นะครับผมถ้าไม่ใช่ bug อันนี้ก็คือการโจมตีรูปแบบใหม่นะครับมีอยู่2อย่างครับไม่มีอย่างที่3แน่นอน <laughs> อันนี้ต้องรอผู้พัฒนาเขาแหละครับผมถึงจะรู้นะครับว่าสรุปแล้วมันยังไงครับมันเป็น bug หรือว่าการโจมตีรูปแบบใหม่นะครับเดี๋ยวเราไว้รออัปเดตในครั้งถัดไปอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมคิดว่าน่าจะมี unit ที่มีรูปแบบของ spawner เนี่ยอัปเดตเข้ามาอีกเยอะเลยนะครับผมก็คือเป็น passive เสริมนะครับอาจจะมีเป็น passive เสริมหรือว่าอาจจะเป็น spawner เป็นหลักนะครับผมแล้วก็สร้าง damage ได้เป็นรองอะไรแบบนี้นะครับผมพักหลังๆมานี่มันจะมีตัวแปลกๆอัปเดตเข้ามาเยอะหน่อยครับเพราะว่าคุณทาราติกเขาก็พยายามทำให้เกมมันแตกต่างนะครับจากเดิมนะและทั้งหมดนี้คือรีวิว Commander Cameraman Unit ที่ได้รับ buff การปรับใหม่ครับผมเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการปรับใหม่ของเขานะครับผมเดิมทีเนี่ยคือ status เขาก็โอเคอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่ามันมี bug ในเรื่องของการ spawn unit ออกมานะครับทีนี้ผู้พัฒนาทำการปรับใหม่แล้วก็ buff ให้ด้วยนะครับผมเพื่อนๆชอบแบบเก่าหรือแบบใหม่มากกว่าครับ บางคนอาจจะตอบบอกว่าชอบแบบ bug มากกว่ามันฮาดีนะครับผมว่าโอเคเลยนะ ปรับใหม่มาเนี่ย status ทุกอย่างโอเค แต่ว่ามันดูยากไปหน่อยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ damage อ่ะเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมว่า1.8 ล้านเนี่ยมัน1.8 ล้านยังไงครับผม ถ้าผู้พัฒนาทำออกมา1.8 ล้านแบบนี้ แต่ว่าไปสร้างความเสียหายจริง คือมันไม่ใช่ตุ้มเดียว1.8 ล้านเนี่ย ไม่ต้องระบุมาแบบนี้ก็ได้มั้งครับผมใส่เหมือนกันกับเจ้า Green Laser Cameraman หรือ Leprechaun Cameraman แบบนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวรอผู้พัฒนาเขาว่าอีกทีหนึ่งก็แล้วกันในอัปเดตครั้งถัดๆไปนะครับ คลิปนี้ก่อนจากกันไปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ